แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 48 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 บอกความสูงเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร มีภาพมาให้นะคะ ถังขยะ กระจก ขวดน้ำยาบ้วนปาก ขวดยาสระผม ขวดเจลล้างมือ แล้วก็วัดความสูงมาให้ ข้อ 1 ถามว่าถังขยะสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร ดูภาพถังขยะนะคะ ภาพแรก ลากไปตามรอยเส้นประ ดูรอยเส้นประในแว่นขยายนะคะว่าเลยไปจากเลขอะไรแล้วคะ 27 ก็จะได้ 27 เซนติเมตร แล้วจาก 27 นับไปค่ะ อีกกี่ขีดคะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้ 5 มิลลิเมตร ข้อ 1 ตอบว่าถังขยะสูง 25 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรข้อ 2 กระจกสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร กระจกนะคะ ภาพที่ 2 ลากไปตามรอยเส้นประสีแดงๆค่ะ แล้วไปดูแว่นขยายนะคะ แว่นขยายเส้นประสีแดงเลยไปจากเลขอะไรคะ 12 ก็จะได้ 12 เซนติเมตร แล้วจากเส้นประสีแดงนะคะ จาก 12 นับไปค่ะ 1 2 3 4 ก็จะได้ 4 มิลลิเมตร ข้อ 2 กระจกสูง 12 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร ข้อ 3 ขวดน้ำยาบ้วนปากสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรนะคะ ขวดน้ำยาบ้วนปาก ลากไปตามรอยเส้นประนะคะ แล้วดูตามแว่นขยาย เส้นประสีแดงๆ เลยเลขอะไรไปแล้วคะ เลข 8 ก็จะได้8 เซนติเมตร จากเลข 8 ค่ะ นับไปอีกกี่ขีดคะ ขีดเล็กๆนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 ก็จะได้ 6 มิลลิเมตร ข้อ 3 ขวดน้ำยาบ้วนปากสูง 8 เซนติเมตร 6 มิลลิเมตร ข้อ 4 ขวดยาสระผมสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรคะ ขวดยาสระผม ขวดสีส้มๆนะคะ ดูตามรอยเส้นประสีแดงๆค่ะ แล้วไปดูที่แว่นขยาย เส้นประสีแดงเลยเลขอะไรแล้วคะ เลข 10 นะคะ ก็จะได้ 10 เซนติเมตร จาก 10 ค่ะ จากเลข 10 นับไปค่ะ 1 2 3 4 5 5 มิลลิเมตร ข้อ 4 ขวดยาสระผมสูง 10 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ข้อ 5 ขวดเจลล้างมือสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรนะคะ ขวดเจลล้างมือ ขวดสุดท้ายเลยนะคะ ตามเส้นประสีแดงๆ แล้วไปดูในแว่นขยายค่ะ เส้นประสีแดงๆเลยเลขอะไรคะ 17 ก็ได้ 17 เซนติเมตร จาก 17 แล้วไปอีกกี่ขีดคะ 1 2 3 ก็จะได้ 3 มิลลิเมตร ข้อ 5 ตอบ ขวดเจลล้างมือสูง 17 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง